ผมไม่ได้ผลิตเงินเองได้แล้วก็เอาเงินมาให้คุณใช้นะผมกลับจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะยังต้องมาทำงานบ้านแทนคุณอีกอ่ะนี่คุณเคยทำหน้าที่ภรรยาที่ดีบ้างไหม
ผู้ชายคนนี้คือว่าที่สามีคนใหม่ของฉันในอนาคตไง
นี่คุณคุณสั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ฉันจะสั่งอะไรมันก็เรื่องของฉันปะ
นี่วันๆคุณไม่ทำอะไรเลยเหรอนอกจากนั่งสั่งของออนไลน์พวกนี้อ่ะแล้วดูสิเสื้อผ้าคุณก็มีเยอะแล้วคุณจะสั่งมาทำไมอีก แล้วอีกครีมกับเครื่องสำอางพวกนี้อีก โห นี่คุณสั่งครีมกับเครื่องสำอางราคาเป็นพันเลยเหรอ คุณใช้เงินเยอะเกินไปแล้วนะ
ก็ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็ต้องซื้อของมาดูแลตัวเองหน่อยปะ จะให้ฉันใส่เสื้อผ้าซ้ำๆเดิมๆอะเหรอ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ ส่วนครีมพวกเนี้ย มันก็ต้องทาอยู่แล้วสิใครจะปล่อยให้ตัวเองหน้าเหี่ยวแบบคุณล่ะ
ผมไม่ได้ห้ามนะที่คุณซื้อของพวกนี้แต่นี่มันมากเกินไป แล้วอันเก่าคุณก็ยังใช้ไม่หมดอ่ะคุณก็สั่งใหม่อีกแล้ว ผมไม่ได้ผลิตเงินเองได้แล้วก็เอาเงินมาให้คุณใช้นะผมก็ทำงานแลกมาเหมือนกัน
คุณทำงานมันก็ถูกแล้วนี่มันเป็นหน้าที่คุณที่คุณต้องหาเงิน ส่วนหน้าที่ฉันก็คืออยู่ดูแลบ้าน เราก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจนแล้วนี่
แล้วนี่คุณทำกับข้าวให้ผมหรือยัง
ทำแล้วอยู่ในครัวนุ่น วันนี้สั่งอะไรมาบ้างเนี่ยอุ้ย เยอะแยะไปหมดเลย คิดถึงเหมือนกันนะคะ
คุณ
อะไร
นี่อะไร
ก็เสื้อผ้าไง
แล้วทำไมคุณไม่เก็บให้มันเรียบร้อยอ่ะในตะกร้านี่ ทำไมคุณไม่เอาไปซัก
ก็ ฉันยังไม่ว่างอ่ะ
คุณไม่ว่างทั้งวันเลยเหรอผมเห็นเสื้อมันวางตรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะในตะกร้านี่ก็เป็นอาทิตย์ละทำไมคุณไม่เอาไปซักอีก
แล้วทำไม ถ้าคุณทนดูไม่ได้อ่ะคุณก็เอาไปทำเองสิ เดี๋ยว อันนี้ด้วย อ้าวพี่ ล้างจานอยู่เหรอ งั้นฉันฝากด้วยนะ ล้างให้มันสะอาดสะอาดล่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฉันรีบไปค่ะค่ะ พี่ถอยซิเกะกะ
โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย ทำไมคุณทำตัวแบบนี้อ่ะมันเกินไปแล้วนะ
โอ๊ยจะโวยวายอะไรกันนักกันหนาเนี่ยจะหลับจะนอน
วันๆคุณไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ นอกจากกินกับนอนแล้วก็สั่งของออนไลน์เนี่ย ผมกลับจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะยังต้องมาทำงานบ้านแทนคุณอีกอ่ะนี่คุณเคยทำหน้าที่ภรรยาที่ดีบ้างไหม
แล้วฉันไม่ดีตรงไหน ดีแค่ไหนละที่คุณได้เมียทั้งสาวทั้งสวยแบบฉันอะ จริงๆแล้วคุณควรดูแลฉันให้ดีกว่านี้ด้วยซ้ำ จะให้ฉันมาคอยเก็บของทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ย ฉันไม่ทำหรอกนะ ฉันเป็นเมียคุณนะไม่ใช่แม่บ้าน
ถ้าคุณคิดแบบนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดกับคุณแล้วแหละ
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง คุณอยากเลิกกับฉันงั้นเหรอ ฉันไม่แคร์หรอกนะ ยังมีผู้ชายตั้งหลายคนที่อยากได้ฉันเป็นเมีย ไปดีกว่าเห็นหน้าแล้วหงุดหงิด
ปลายฟ้าผมมาแล้วครับ
มาแล้วเหรอคะ เสร็จพอดีเลย
เออ นี่สามีคุณอยู่ด้วยเหรอ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ ไปเราไปกันเถอะ
เดี๋ยว พวกคุณจะไปไหนกันอ่ะแล้วนี่ใคร
อย่ามายุ่ง
ผมเป็นสามีคุณนะทำไมผมจะยุ่งไม่ได้ บอกมาไอ้นี่ใคร
โอ๊ย น่ารำคาญจริงเลย ฉันจะบอกให้เอาบุญก็ได้นะ ผู้ชายคนนี้คือว่าที่สามีคนใหม่ของฉันในอนาคตไง ทั้งหล่อแล้วก็รวยกว่า ผู้ชายอย่างคุณอะ ถ้าไม่มีเงิน ฉันก็ไม่มีทางมาแต่งงานด้วยหรอก แต่ตอนนี้ฉันเจอผู้ชายที่รวยกว่า เพราะฉะนั้นฉันไม่ต้องการคุณแล้ว
งั้นดีเลย คุณช่วยเอาผู้หญิงคนนี้ ไปเลี้ยงต่อหน่อยนะครับ ผู้หญิงคนนี้ เลี้ยงง่ายมากเลยแค่มีเงินเท่านั้นแหละ ข้อดีของผู้หญิงคนนี้ มีเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กิน นอนวันๆเอาแต่ซื้อของออนไลน์ งานบ้านก็ไม่เคยทำ แถมยังขี้เกียจมากเลยนะครับ วันๆใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วก็
หยุดได้ละ อย่าไปฟังนะคะ ไร้สาระ
ผมว่า เราเลิกกันดีกว่านะฟ้า เราคงไปกันไม่รอดอ่ะ
ทำไมล่ะคะ ก็เราคุยกันแล้วนี่ว่าถ้าเกิดฟ้าเลิกกับสามีแล้วเราจะแต่งงานกันอะ
คุณคิดว่าคุณจะหลอกเอาเงินผมได้อย่างเดียวเหรอ ผู้หญิงแบบคุณน่ะ ได้แล้วก็ทิ้งเท่านั้นแหละ ผมไม่มาเป็นคู่ชีวิตหรอก
นี่คุณจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ นี่หมายความว่าไงอะ คุณ คุณ ฉันขอโทษนะคะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วอะว่าไม่มีใครรับฉันได้เหมือนคุณ ที่ฉันพูดไปทั้งหมดอะคุณอย่าไปจำเลยนะคะ
ที่คุณพูดมาเมื่อกี้เหรอ ผมจำไม่ได้แล้วอะ แต่ผมจำได้อยู่คำหนึ่งนะ ว่าคุณไม่ต้องการผมแล้ว คุณออกไปจากบ้านผมเลย ไป
เอา โอ๊ย